เจ็บ จมูกอ๋อเขาเหมือนเขาเสริมจมูกขึ้นไปเหรอเหมือนใช้เครื่องแต่งหน้าเสริม ว้าว ว้าว
मारो मुझे, मारो मारो मुझे, मारो मारो। नहीं ये मजाक हो रहा है, एक सेकंड।
โอเคจมูกกับผมเคยเห็น อาจจะแบบเหมือนแบบเสริมขึ้นไปอย่างเงี้ยให้เออดูโด่งดูเรียว
Lords Mobile. Play now.
คือไม่แต่งหน้าเขาก็สวยอยู่แล้วนะฮะเหมือนเสริมความมั่นใจอะไรแบบนี้นะฮะเฉียบเฉียบเฉียบฮะอันนี้ได้อึ้งฮะอันนี้อึ้งเลยนะครับเมื่อเพื่อนเมาแล้วตกเก้าอี้